โรงเรียนหัวหมูวิทยาสรรค์ กับการเกษียณอายุราชการของบุคคลผู้ทรงคุณค่าทางการศึกษา ท่านผู้อำนวยการภัทรสมบัติ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ กับการรับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กว่า สามสิบเก้า ปี บนวิถีราชการ บนพื้นฐานชีวิตที่ต่อสู้ อยู่บนพื้นฐานของความกล้า กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ จนได้รับความไว้วางใจให้เป็น นายกสมาคมผู้บริหาร อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย และนี่คือตำนานคุณงามความดี ที่เล่าสู่ลูกหลาน และความยิ่งใหญ่ของนักบริหารมือหนึ่ง ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย โรงเรียนหัวหมูวิทยาสรรค์ กับการเกษียณอายุราชการของท่านคุณครูบังอรสมบัติ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนหัวหมูวิทยาสรรค์ กับคติพจน์ในการทำงานที่ว่า ฝันให้ไกล ไปให้ถึง กว่า สามสิบเก้า ปีบนเส้นทางราชการในสายงานครูผู้สอน เป็นตำนานความดีที่ยิ่งใหญ่ เป็นแม่พิมพ์ทางการศึกษาที่น่าชื่นชม มุ่งมั่นทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สมกับคำว่าปูชนียบุคคล
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
เอาอันนี้ซ้อมอันนี้ เออรักจังรักจังรักจังโอ้ยจะร้อง
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ มหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู